การดื่มน้ำผึ้งมะนาวมีประโยชน์ในการป้องกันโรคต่างๆ ช่วยชะลอความแก่ และมีประโยชน์ต่อสุขภาพด้านใดบ้าง มาติดตามชมกันค่ะ ในอดีตเมื่อประมาณ หนึ่งพัน ปีที่แล้ว น้ำผึ้งถูกใช้แทนความหวาน และยังถูกใช้เป็นยา ในน้ำผึ้งมีคุณค่าทางสารอาหารมากมาย เช่น วิตามินซี วิตามินเค วิตามิน บี หก แคลเซียม เหล็ก ทองแดง และสารต้านอนุมูลอิสระมะนาวเป็นผลไม้ตระกูลเดียวกับส้ม มะนาวอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ มีสรรพคุณทางยา เป็นยาแก้ไอ ช่วยเจริญอาหาร อีกทั้งยังเป็นยาอายุวัฒนะ ดังนั้น เมื่อนำประโยชน์ของน้ำผึ้งมะนาวมาผสมกัน จะทำให้ได้สรรพคุณที่ดี มีประโยชน์ต่อร่างกาย สรรพคุณที่ว่ามีอะไรกันบ้าง มาฟังกันเลยค่ะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยชะลอความแก่ ป้องกันเซลล์ถูกทำลาย ช่วยป้องกันโรคเรื้อรังต่างๆ เช่นโรคเบาหวาน โรคหัวใจ มีงานวิจัยในเด็กที่ติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบน และมีอาการไอมาก โดยให้ดื่มน้ำผึ้งทุกวัน พบว่าเด็กเหล่านั้นมีอาการไอลดลง และนอนหลับได้ดีขึ้น และอีกงานวิจัยหนึ่งพบว่าน้ำผึ้งลดอาการไอได้ดีกว่ายาแก้ไอบางชนิดของเด็ก แต่มีข้อควรระวัง คือเด็กอายุต่ำกว่า หนึ่ง ปีห้ามให้ดื่มน้ำผึ้ง เพราะจะทำให้เด็กมีอาการอาหารเป็นพิษได้ในน้ำมะนาวมีกรดซิตริก ซึ่งช่วยลดและป้องกันการเกิดนิ่วในไตได้การดื่มน้ำผึ้งมะนาวช่วยเพิ่มการหลั่งกรดในกระเพาะอาหาร ช่วยย่อยอาหาร ทำให้ร่างกายดูดซึมแร่ธาตุต่างๆได้ดี และยังเพิ่มการเคลื่อนไหวของลำไส้ให้ขับของเสียออกมา จึงส่งผลให้เป็นการดีท็อกของเสียออกจากร่างกาย และลดอาการท้องผูกได้ กระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกาย ป้องกันโรคหวัดตามฤดูกาลป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ เพราะน้ำผึ้งมีสรรพคุณในการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย และฆ่าเชื้อจุลชีพต่างๆ การดื่มน้ำผึ้งมะนาวช่วยเร่งกระบวนการเผาผลาญพลังงานในร่างกาย และเร่งกระบวนการสลายไขมัน ดังนั้นวิธีนี้จึงช่วยลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดี การดื่มน้ำผึ้งมะนาวทุกๆเช้า ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ จะพบว่าหน้าใสขึ้น และสิวบนใบหน้าลดลงอีกด้วยค่ะ น้ำผึ้งมะนาวมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย วันนี้เรามาเริ่มดื่มน้ำผึ้งมะนาวกันนะคะ